มันเจอแต่ร้านค้า อ๋อ รู้จักรู้จัก แต่ไม่ได้จำชื่อมัน เห็นพี่ปิมคุงเล่นอยู่ เห็นเขา stream ใน TikTok อยู่ stream เยอะอยู่ แล้วก็เป็นเกมเสียตังค์ด้วย พี่ก็เลยไม่ได้เล่น ไม่อยากซื้อเกม ไม่ชอบซื้อเกมเท่าไหร่
Triple kill.
เซฟ ตาหน้าลงพีกไหมเคเอ็ม จะเล่นอีกเหรอ จะเล่นอีกเหรอ เดี๋ยวดูดูดูก่อนดูก่อน ตาหน้าน่าจะเอาชำระละ ถ้ามีอะนะ คนดูสิบหกเองอะ มันก็เยอะสำหรับบางคนแต่สำหรับพี่มันเริ่มน้อยแล้ว เฮ้ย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  save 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 พี่คนดังหนึ่งเก้าเก้าเก้า S อะ ไม่รู้จักเลยแฮะ